คุณไม่ใช่ผู้หญิงไร้ค่านะครับ คุณคือผู้หญิงที่ใครได้ไปอยู่ข้างๆ เขาโชคดีมากนะครับ
ออนลินซื้อเกมให้นดตัดหน้าฉัน แล้วเขายังมาพูดจาดูถูกอีกว่า ฉันไม่มีปัญญาซื้อเกมให้ลูก ฉันโกรธมาก ฉันเลยทะเลาะกับนด เราแย่งเกมกัน และสุดท้าย ฉันก็ทำเกมที่นดอยากได้ตกแตก นดเสียใจ แล้วก็โกรธฉันมากเลย เขาก็แอบไปโทรหาเมธ ให้เมธมารับเขาไป
รอให้โน้ตใจเย็นก่อนนะครับ คุยกันไปตอนนี้ก็ไม่น่ารู้เรื่อง
ฉันทำให้ลูกเสียใจ ที่ฉันทำงานหาเงินก็เพราะฉันอยากยืนยันกับศาลว่า ฉันเลี้ยงลูกได้ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วลูกไม่อยากอยู่กับฉัน สิ่งที่ฉันทำมาทั้งหมดมันก็ไม่มีประโยชน์
โน้ตเขาเห็นคุณทำงานหนักนะครับ โน้ตเขาต้องรู้ ว่าคุณทำทั้งหมดเพราะอะไร
แล้วไงอะ วันนี้พอมันมีปัญหา โนดเขาก็เลือกเมธมากกว่าฉัน เขารักพ่อเขามาก คุณรู้ไหม วันที่โนดเล่าให้ฉันฟังว่า เวลาที่เขาอยู่กับพ่อเขา เขามีความสุขมากขนาดไหน โนดไม่เคยเป็นแบบนั้นเวลาอยู่กับฉันเลยอะ ฉันกลัวว่า โนดจะไม่อยากอยู่กับฉันแล้ว ฉันเป็นเมียที่ห่วยเป็นแม่ที่แย่ ฉัน ไม่ห่วยจริงๆอะ สามีก็ทิ้ง ลูกก็ไม่อยากอยู่ด้วย ฉันเป็นไร้ค่าจริงๆอะ ฉันเป็นไร้ค่าจริงฉันมันห่วยฉันมันห่วยไงทำไมฉันมันห่วยอะ
คุณบัวครับคุณบัว คุณบัว
ฉันมันห่วยอะ
ในฐานะแม่คุณสู้ทุกอย่างเพื่อลูกเสมอ ในฐานะภรรยา คุณอดทน แล้วก็ดูแลสามีอย่างดีมาโดยตลอด ในสายตาผม คุณไม่ใช่ผู้หญิงไร้ค่านะครับ คุณคือผู้หญิงที่ใครได้ไปอยู่ข้างๆ เขาโชคดีมากนะครับ
อย่าเลยเธออย่าร้องไห้เสียใจกับเรื่องเมื่อวานฝันร้ายที่เธอเจอเดี๋ยวก็พ้นผ่านเหมือนทุกเรื่องที่ผ่านมาอย่าเลยเธออย่าเสียดายลืมมันไปเถอะนะโปรดเธอให้ฉันคนนี้เป็นคนซับน้ำตาจับมือฉันแล้วเริ่มกันใหม่ อย่าเลยเธออย่าร้องไห้เสียใจกับเรื่องเมื่อวานฝันร้ายที่เธอเจอเดี๋ยวก็พ้นผ่านเหมือนทุกเรื่องที่ผ่านมาอย่าเลยเธออย่าเสียดายลืมมันไปเถอะนะโปรดเธอให้ฉันคนนี้เป็นคนซับน้ำตาจับมือฉันแล้วเริ่มกันใหม่